สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กัน ข้อนี้ถามว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ 21 ต้น แต่ละต้นห่างกัน 8.5 เมตร อยากทราบว่าต้นแรกกับต้นสุดท้ายห่างกันเท่าไหร่ ข้อนี้มันทริกกี้นิดนึงนะลูก ถ้าหนูเอา 21 ไปคูณกับ 8.5 แล้วตอบเลย อันนั้นก็คือผิด แอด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 ผิดทันทีนะลูก ไม่ใช่แบบนั้น หนูต้องคิดอย่างนี้ สมมุตินะครูมียกตัวอย่าง ถ้าหนูมีต้นไม้ 5 ต้น 1 2 3 4 และ 5 ต้นไม้ 5 ต้น อ่ะ เอาคิดซะว่ามันห่างเท่ากันนะลูก คิดซะว่ามันห่างเท่ากัน ห่างอย่างละ 10 เมตร ห่างอย่างละ 10 10 อันนี้ก็ 10 10 ถามว่าต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ต้นที่ 3 ต้นที่ 4 ต้นที่ 5 เนี่ย 5 ต้นเนี้ย ถามว่าตั้งแต่ต้นที่ 1 ไปจนถึงต้นที่ 5 มันห่างกันอยู่กี่เมตร ห่างกันอยู่กี่เมตรลูก ห่างกันอยู่ 40 ถูกปะ ถ้าเกิดตามโจทย์ที่ครูมินวาดนะ มันห่างกัน 40 ถ้าหนูใช้จำนวนต้นคือ 5 ไปคูณกับ 10 มันจะได้ 50 ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบที่ถูก ถูกไหม ถ้าใครที่เอาจำนวนต้นไปคูณกับระยะห่างระหว่างต้นเลย มันจะผิดแอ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 ด หนูสังเกตอะไรไหมว่าคำตอบที่เราจะต้องตอบข้อนี้ อันนี้นะ อันนี้นะลูก ต้นที่ 1 ถึงต้นที่ 5 มันห่างกันคำตอบคือ 40 40 เนี้ยมันเกิดมาจากการที่เราเอาจำนวนต้น ซึ่งตอนแรกมันมี 5 ต้น เอาจำนวนต้นไม้เนี่ยไปลบออกด้วย 1 ก่อน ลบออกด้วย 1 เหลือ 4 แล้วค่อยไปคูณระยะห่างระหว่างต้น มันถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง ระยะห่างระหว่างต้นไม้ โอเคปะ แปลว่าถ้าเราเจอโจทย์สไตล์นี้นะ เราจะต้องเอาจำนวนต้นไม้ออกไปลบด้วย 1 ก่อน แล้วค่อยคูณระยะห่าง ไม่ใช่เอาจำนวนต้นไปคูณได้เลย ต้องเอาไปลบ 1 ก่อนนะลูก หรือเขาอาจจะเปลี่ยนจากคำว่าต้นไม้เป็นเสาไฟก็ได้ เป็นแท่งเสาธงก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่ให้รู้ว่ามันคือ concept เรื่องนี้ มันคือ concept เรื่องนี้ สมมุติครูมิ้นเปลี่ยนใหม่ ครูมิ้นเปลี่ยนเป็นเสาไฟ มีเสาไฟอยู่ 3 ต้น ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ต้นที่ 3 เสาไฟต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ต้นที่ 3 ใช่ไหมลูก ถามแล้วระยะห่างระหว่างเสาไฟมันห่างกันอยู่ 5 สมมุตินะ 5 เมตร อ่ะ 5 เมตร ห่างกัน 5 โอเค มองไม่เห็นเลข 5 เดี๋ยวคุณขยับนิดนึง อันนี้ 5 ห่างกันอย่างละ 5 5 5 3 ต้น เสาไฟ 3 ต้น ห่าง 5 ถ้ามีเด็กทะลึ่งเอา 3 ไปคูณ 5 เลย เอาจำนวนต้นคือ 3 ไปคูณระยะห่างคือ 5 3 5 15 ห่างต้นที่ 1 ห่างจากต้นที่ 3 15 เมตร ผิดทันทีเลย ถูกปะ ผิดทันทีเลย หนูจะต้องเอา ถ้าเกิดโจทย์ถามว่าต้นที่ 1 กับต้นที่ 3 มันเสา 2 ต้นเนี้ยมันห่างกันอยู่เท่าไหร่ 1 ไป 3 ห่างเท่าไหร่ หนูต้องเอาจำนวนเสา ไปลบออกด้วย1ซึ่งเดิมเสามันมี3ต้น ลบออกด้วย1เหลือ2พอได้เลข2มาค่อยเอาไปคูณด้วยระยะห่างระหว่างเสามันห่างเท่าไหร่ห่าง5ข้อนี้จึงตอบ10โอเคไหมตอบ10เสาต้นที่1ไปถึงเสาต้นที่3ห่างกันอยู่10โอเคห่างกันอยู่10อ่ะ ได้เวลาฮีโร่ โจทย์จะเปลี่ยนเป็นต้นไม้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ตามให้รู้ว่าคือ concept แบบนี้ ถ้าถามว่าต้นแรกกับต้นสุดท้ายห่างกันเท่าไหร่อย่าลืมเอาจำนวนต้นเอาจำนวนเสาไฟเสาธงเสาบาบาไปลบ1ก่อนแล้วค่อยคูณด้วยระยะห่างอย่างข้อนี้มันเป็นต้นไม้ เราใช้21คูณ 8.5 เลยไหมลูกไม่เราต้องเอา21ไปลบ1ก่อน พอลบ1เสร็จเราค่อยไปคูณอะไรคูณ 8.5 ซึ่งเป็นระยะห่างระหว่างต้น21ลบ1ได้20 20คูณ 8.5 ได้เท่าไหร่คือคำตอบโอเคไหม20คูณ 8.5 ได้170ข้อนี้ตอบข้อ3โอเคปะลูก สรุปแล้วต้นไม้ต้นแรกห่างจากต้นสุดท้ายอยู่170โอเคนะคะ พบกันข้อต่อไป